สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เมลิมีข่าวดีจะมาบอกนะคะสำหรับใครที่อยากสร้างเสียงเพลงด้วย AI เอาไปต่อยอดหารายได้เนาะไม่ว่าจะเป็นประกอบคลิป หรือว่าทำเป็นช่องเพลงต่างๆ นานาเนี่ยณปัจจุบันนะคะวันนี้ทาง suno AI เขาจัดโปรโมชั่น Black Friday Sale วันที่พี่เมลิอัดให้เพื่อนๆ คือวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ซึ่งเขาจัดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่ามีจังหวะเพิ่งได้อัดคลิปลด 40%เลย เดี๋ยวพี่เมริจะขอแนะนำแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากได้ส่วนลดตรงนี้ให้เพื่อนๆ ใช้งานผ่านเดสก์ท็อปพอพี่เมริลองแล้วนะคะ แม้ว่าเขาจะยิงโฆษณาผ่าน Facebook แล้วเรากดลิงก์เนี่ย ถ้าเป็นใช้งานผ่านมือถือ เราจะไม่ได้โปรโมชั่นในส่วนนี้นะคะ โดยปกติแล้ว suno AI ให้เราใช้ฟรีได้ 50 เครดิตนะคะ แต่ว่าไม่สามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อัปเกรดเป็น Pro นะคะ ซึ่งปัจจุบันอัพเป็นเวอร์ชัน5 แล้วนะคะ sunoo เนี่ยพัฒนาได้ดีขึ้นมากๆเลย เสียงร้องคำภาษาไทยก็ชัดนะคะ มีการปรับแต่งมาอย่างดี ตั้งแต่ที่พี่มิลลี่เคยใช้งานเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน3.5 4.5 ก็ดีละนะปัจจุบันคือเวอร์ชันที่ 5 แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมาทันที่ดูคลิปนี้นะ พี่มิลลี่แนะนำให้ไปสมัครก่อน เขาบอกว่าโปรโมชั่นนี้จะหมดวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ โดยเพื่อนๆสามารถเข้าได้ 2 ทางเนาะ เข้ามาหน้าแรกก็จะเจอเป็นเนี่ยค่ะ Black Friday แล้วอัปเกรดตรงนี้ หรือจะมาอัปเกรดตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสมัครหลังที่ดูคลิปนี้เลยวันที่ 1 แล้วโปรโมชั่นตรงนี้อาจจะไม่เหลือแล้วนะคะก็กดอัปเกรดตรงนี้ได้เลย ทีนี้นะคะ อันเนี้ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นโปรโมชั่น อันนี้พี่มะลิใช้เป็นเงินบาทให้แปลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ตกเดือนละ 150 กว่าบาทแค่นั้นเอง ซึ่งข้อดีของมันก็คือได้ 2,500 เครดิต หรือประมาณ 500 เพลง ซึ่งตรงนี้พี่มะลิว่าจำนวนเพลงมันอาจจะคลาดเคลื่อน แต่ว่าสามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้นะคะ ใช้ฟีเจอร์โปรต่างๆ ได้ค่อนข้างดี และถ้าได้ราคานี้ค่อนข้างถูกนะคะ ซึ่งปกติแล้วต่อเดือนเนี่ยเดี๋ยวพี่มะลิทำให้ดูเนาะ ถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญนะคะ แล้วถ้าเกิดไม่มีโปรโมชั่นเนี่ยจาก 10 เหรียญที่พี่มะลิอัดให้เขาให้ offer นะคะ หรือว่าส่วนลดเนี่ย 40% นะคะ แนะนำเลย <laughs> คนไหนที่ใช้งานนะคะ เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บ อย่าลืมมาติ๊กเป็น yearly นะคะ แล้วก็กด subscribe ได้เลยนะคะปึ๊บ แล้วทีนี้เขาก็จะลิงก์ไปหน้าที่เป็นบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าเป็น True Money บัตรเครดิตเสมือน หรือบัตรกสิกรที่เป็นบัตรเครดิตเสมือนต่างๆ นานาได้เลย แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องสังเกตนะคะ คือถ้ามันอยู่ในโปรโมชั่น 40% เพื่อนๆเขาจะมีโค้ดส่วนลดตรงนี้ให้อัตโนมัติเลย ซึ่งพี่เมลีแปลงเป็นเงินบาทให้ดูนะคะ ก็จะตกอยู่ประมาณ 1,800 กว่าบาทต่อปีนะคะ ค่อนข้างคุ้มเลย ซึ่งจ่ายเงินครั้งเดียวตัดไป 1,800 กว่าบาท แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือใช้ได้ยาวๆจนถึงปีหน้านะคะ เขาก็จะตัดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกลัวลืม เพื่อนๆก็สามารถสมัครเสร็จแล้วเนี่ยไป cancel ยกเลิกการจ่ายในครั้งถัดไปไว้ได้ กดสมัครใช้งานแล้วก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิต บัตรเครดิตเสมือนหรือช่องทางต่างๆ ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยพี่เมริเคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวพี่เมริขออนุญาตไปสมัครก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆที่ดู แล้วอยากหารายได้จากการใช้เสียงเพลงของ AI นะคะ จะมาสมัครได้ทันนะคะ พี่เมริก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะสำหรับราคานี้นะคะ กับการใช้งาน Suno AI เนาะและเมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเครดิตเนี่ยเขาเติมให้เราเป็น 2,500 เครดิตเลยทันทีนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ